สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานพื้นที่สองไร่ของผมนะครับพี่น้องว่าเฮ็ดอย่างนี้เนี่ยนี่นะครับผม โดยเป็นไอเดียเป็นแบบนะครับเพื่อพี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดตามนะครับผมผมมาอยู่ตรงหน้านะครับบ้านหลังเดียวมาสร้างบ้านสวนเกษตรผสมผสานอยู่นี่นะครับพื้นที่สองไร่นะครับพี่น้องเฮ็ดมาจะเข้าปีที่สองแล้วนะครับ โดยต้นทุนหน่อยๆนะครับผมเฮ็ดเริ่มต้นด้วยขุดสระต้นทุนหน่อยนะครับผมสระ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสระหนึ่งไร่นะพี่น้อง เดี๋ยวพาขึ้นเบิ่งน้อยตรงสูงครับเพราะต้นไม้มันใหญ่ครับต้องขึ้นมั่งทึ่งนะครับ นี่ผมพาพี่น้องขึ้นเบิ่งนะครับ นี่ พื้นที่สองไร่ผมถมขึ้นนะครับผมที่น้ำนี่มีสิบสองไร่ถมสองไร่นะครับเดี๋ยวเฮ็ดนาสิบไร่อีกสองไร่ผมก็ขุดสระ หนึ่งไร่สระโครงการ สองพันห้าร้อย บาทนะครับกรมพัฒนาที่ดินนะครับผมไปเข้าโครงการขุดนะครับ เบิดไปหนึ่งไร่แล้วก็อีกหนึ่งไร่ก็ถมทางบ้านนะครับผมนี่ถมสร้างเป็นพื้นที่บ้านไปหนึ่งไร่นะครับ แต่ว่าท่านเนี่ยปลูกอิหยังหลายหรอกครับรอบตัวบ้านก็ปลูกของกินหน่อยๆไปนะครับตอนเน้นรอบสระนะครับผมเน้นรอบสระ แล้วก็ได้น้ำก็ปล่อยปลากุ้งหอยทุกอย่างครับปล่อยไว้ในสระนี่ครับสระลึก ลึกประมาณห้าเมตรนะครับผม พอผมเปิดน้ำบาดาลใส่ตลอดนะครับน้ำก็เต็มตลอดน้ำบาดาลก็เพิ่งได้เฮ็ดปีนี้แหละพี่น้อง เป็นแบบเป็นไอเดียให้พี่น้องนะครับท่านใดที่ลองเฮ็ดเกษตรผสมผสานลองเบิ่งนะพี่น้องเริ่มต้นด้วยงบหน่อยๆคือผมก็ได้นะครับพร้อมเฮ็ดไร่นึงนี่แล้วนะครับผมก็ค่อยมาถมทีนี่คอยเฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับถมทีนี่ก็เบิดไป สองสาม หมื่นเนี่ยนะครับเพราะว่าเอาดินอยู่หน้าเจ้าของเนี่ยพี่น้องเอารถจกจ้างรถจกมาถมถมใส่ แล้วค่อยมาสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านบ้านงบน้อยนะครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาแบบนี้พี่น้องอยู่ตรงหน้าบ้านหลังเดียวเลย นี่พอเหมือนนอนอยู่นอกแบบนี้นอนอยู่ระเบียงนะครับมีสองห้องนอน บ้านสวนสองห้องนอนนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปบ้านสวนผมก็ย้อนเบิ่งคลิปเก่าใดนะครับบ้านงบน้อยของผมเนี่ยพี่น้องบ้านหลังนี้ผมสร้างไว้นะครับ มันอยู่ตรงหน้าแบบนี้แหละพี่น้อง เริ่มต้นโดยการขุดสระนะครับพี่น้องขุดสระหนึ่งไร่นะครับขุดสระหนึ่งไร่ความลึกประมาณห้าเมตรนะครับจุน้ำได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับผม แล้วก็ รอบขอบสระผมก็ปลูกเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วก้นจีบต้นเตี้ยนะครับ ปลูกไปประมาณห้าสิบห้าต้นมันรอดอยู่ประมาณสี่สิบห้า สี่สิบหกต้นเนี่ยพี่น้องที่มันรอดอยู่นะครับแล้วกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทอง ปลูกรอบสระเลยนะครับเกือบ สามสิบ สี่สิบ ต้นหมดแล้วพี่น้องหอมทองแล้วก็ ไอ้กล้วยเหี่ยงก็น้ำว้านะครับ ไผ่กิมซุงกับสิบกกอนะครับผุนอยู่ฟังผุนครับเนี่ยไปไผ่กิมซุงเป็นแดนเพิ่นครับกงจุค่าที่ตัดเป็นแดนเพิ่นนะครับเดี๋ยวอนาคตอาจจะเอาออกอยู่พี่น้องต้องเอาไว้ก่อนช่วงนี้ เอาไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็มีรายได้จากตัดไม้ยูคาอยู่ก็เลยไว้ก่อนนะครับผม ของอยากของกินเขาก็ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับ ต้นไม้กำลังเริ่มงามๆขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ต้นบักม่วงนะครับฝั่งนี้เป็นต้นบักม่วงส่วนนี้นะครับเลี้ยงไปเลยครับบักม่วงนางไม้สีทองครับ ผมปลูกเลี้ยงไปพี่ครับ สิบสามต้นนะครับ นางไม้สีทองสิบสามต้นแล้วก็ บักม่วงอกล่องบักม่วงบ้านบักม่วงเกษมบักม่วงสามฤดูนะครับ ปลูกกันปนกันไว้อยู่นี่นะครับ บักม่วงรวมแล้วประมาณเกือบสามสิบต้นนะครับอยู่นี่นะครับผม แล้วก็ต้นผักขี้เหล็กก็ซื้อมาปลูกนะครับ ส่วนมากซื้อต้นไม้นะครับมาลงทุนปลูกทุกอย่างนะครับซื้อนะครับผมต้นขี้เหล็กปลูกไปประมาณเจ็ดแปดต้นนะครับตอนนี้ได้กินแล้วพี่น้องเพราะมันต้นใหญ่นะครับผมเลยขึ้นมาถ่ายบนบ้าน พี่น้องพูดพื้นที่หน้าผมครับหน้าก็ลงไปยาวไปสี่เหลี่ยมจัตุรัสลงไปเลยนะครับ ส่วนคัดหน้าผมก็ปลูกต้นไม้นะครับไม้ป่านะครับผม ปลูกไปประมาณเป็นพันต้นแหละพี่น้องไม้ป่า พยุงสักทอง มะฮอกกานีพวกยางหน้านะครับผมปลูกลงไปนะครับก็บ่รู้จะรอดบ่รอดนะครับผมปลูกไว้นะครับ ให้ธรรมชาติดูแลให้นะครับเพราะว่าคันหน้าเขา บ่สามารถมีระบบน้ำไปหาให้เพิ่นได้นะครับผม ก็ปลูกไปป่าถิ่มไว้นะครับ ป่ะผมพาไปย่างชมสวนผมข้างล่างนะครับพี่น้อง เพื่อท่านใดอยากเฮ็ด เกษตรผสมผสานแบบผมนะครับลองเบิ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยนี่แหละครับขุดสระเสียเงินขุดสระถมทีนี่แหละพี่น้อง ท่านผู้ใดบ่เฮ็ดบ้านคือผมก็ได้นะครับ ขุดสระขึ้นแล้วก็ถมที่ปลูกต้นไม้รอบสระก็ได้นะครับแต่ว่าผมมาอยู่นี่มาสร้างมาอยู่นี่นะครับ มาสร้างเฮียนเฮ็ดเฮียนอยู่นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายบนบ้านให้พี่น้องเบิ่งหันนะครับ นี่ แตกมาเจอไว้แต่ลางเฮียนนะครับกลางเว้นก็อยู่ลางนี่แหละพี่น้อง กลางคืนคอยไปอยู่บนบ้าน อาจจะหกแน่นะครับเด้อบ่ได้เก็บนะครับ เบียกลายพร้อมแล้วครับพี่น้อง เบื้องต้นขี้เหล็กผมนะครับผมที่ผมขึ้นท้ายข้างบนเพราะว่ามันต้นใหญ่นะครับ สามารถเก็บกินได้แล้วนะครับผม มะม่วงนางไม้สีทองนะครับพี่น้อง กำลังเกิดแทงยอดขึ้นนะครับ ยอดกำลังงามนะ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับผมต้นไม้กำลังจะเริ่มเติบโตงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็นต้นมะถั่วแห่ ถั่วแห่นะครับกำลังงามขึ้น บักพริกก็มีครับปลูกพริกไปพร้อมนะครับอยู่ในพูน บักพริกกับบักพร้าวอยู่ในพูนพี่น้องต้นไหนนี่คุ้มเลยที่ตัดออกอยู่นะครับเดี๋ยวตัดไอ้ขี้เหล็กออกอย่างน้อยอยู่มันคุ้มกัน ส่วนนี้เป็นไม้ป่าผมซื้อมาไว้นะครับเดี๋ยวเอาไปปลูกที่พี่น้อง เต็มเลยกำลังแทงยอดขึ้นกันนะครับ ฝนตกมาบางมือสองมือนี่พี่น้อง ไม้ป่าผมจะคอยทยอยไปปลูกนะครับ โอ้ยยอดแม่งามงามพี่น้องกำลังงามนางไม้สีทองนะครับนี่ กำลังจะเอ้นี่แล้วกำลังจะเข้าสองปีนะครับพี่น้อง เนี่ยได้ต้นซ้ำนี่แหละครับเพราะว่าด้วยสีดินมันบ่ดีพร้อมแล้วครับ เพราะมันเป็นดินทรายดินจากก้นสระเลยนะครับผม เห็นไหมเป็นแบบนี้ ส่วนล่างปลูกมะพร้าวอันนี้ทดลองปลูกบนลองเบิ้ง นี่ครับส่วนล่าง นี่ปลูกข้าวแบบนี้ครับ มันกำลังนี่นะครับผม แถวนี้ไม่เคยได้เห็นนะครับมีผมเนี่ยกับเจ้าแรกพี่น้องที่ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วลองเบิ้งนะครับ ให้ได้ผลมาปลูกรอบสระเลยนะครับผมสี่สิบห้าต้นครับที่มันหลอดอยู่นะครับ ที่มันใหญ่มันหลอดอยู่ เปิดน้ำเติมตลอดนะครับ นี่น้ำบาดาลผมก็ติดตั้งเองนะครับในคลิปวิดีโอ YouTube ช่องผมเลยพี่น้องหอยเบิ้งครับงบ งบนี่หมื่นสี่พันบาทครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาท เฮ็ดเองนะครับซื้อของมาติดตั้งเองนะครับเดี๋ยวงบ ผมเก็บเงินกว่าจะได้เงินหนึ่งหมื่นสี่พันบาทก็ยากอยู่คือกันนะครับเก็บเงินแล้วมาเฮ็ดเอง นะครับเฮ็ดเองติดตั้งให้ผลครับแผงผลอยู่หันเดี๋ยวพาย่างกันไปเบิ้งนะครับ แผงกับใส่ทอ ส่วนบ่อบาดาลเจาะแต่พูนเจาะตั้งแต่ ขุดสระแรกๆพุ่นละพี่น้องเจาะไปก่อนนะครับเจาะไปสองปี เจาะบ่อไปสองปีเพิ่งมาเฮ็ดปั๊มใส่ว่างเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองนะครับผม เบิ่งส่วนนี่ส่วนที่ปลูกไปนะครับนี่ปลูกไม้ก็มีนะครับมะขาม ตะไคร่นี่รอบสระเลยครับตะไคร่นี่คือได้กินแล้วหลายแห้งตะไคร่นี่เต็มเลยครับพี่น้องเห็นขอบสระของหกนี่คือตะไคร่ทั้งนั้นนะครับ กันดินพังแล้วก็ได้กินพร้อม ลิ้นฟ้าก็ปลูกไว้นะครับ ผมหัวผมแล้วพี่น้องสองปีนะครับต้นสองปี กำลังงามนะครับเพิ่นก็จะรอดได้นะพี่น้อง ผมซื้อต้นพันธุ์มาต้นละร้อย ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมะม่วงน้ำไม้สีทองนะครับ ต้นใหญ่นะครับซื้อมาประมาณต้นประมาณเพียง เอวอะครับเมตรเมตรยี่สิบประมาณนี้พี่น้องนี่สะเดา สะเดามันนะครับนี่ ปลูกปะปนกันไปหลายๆอย่างครับ มันบะเขียบผม เขียวเกษตรใหญ่นะครับพี่น้อง เกษตรใหญ่เขียบหนังนะพี่น้อง ไปตูไทยกันเน็บๆไปนะครับเพิ่งมาปลูก มึงบะม่วงเป็นดอกเสยนะครับผมกำลังขึ้นดอก มะม่วงนางไม้สีทองล้อมมันให้เป็นดอกเพื่อเป็นดอกย้ำนี่บุครับ อ้อมไปพี่ ผ่านเกิดดอกเสยพี่น้อง หญ้าอาจจะหกเนี่ยนะครับผม กล้วยกำลังงาม หญ้าจะหกเนี่ยได้พี่น้องตัดอยู่ตัดให้งัวอยู่เรื่อยนะครับบ่ได้เอาออกเบิดค่อยๆเกี่ยวให้งัว ผักบุ้งกับปลอดสารพิษทั้งนั้นครับผักบุ้งในสระในหยังปลาเต้มาปลานิลหลายแห้ง ปลานิลเนี่ยหลายคักหลายเนี่ยอยู่นี่นะครับ รอบสระนี่ก็ปลูกหลายเวทตำศาสตร์ไว้สารของเขานะครับแม่เราเฮ็ดไว้ เบิ่งปกผักขี้เหล็กผมพี่ งามแล้ว โซนนี้ท่านเฮ็ดหยังนะครับผมเพราะว่าถมที่สร้างบ้านครับฟังนี่ อนาคตเฮ็ดแนวอื่นไปเรื่อยๆอยู่นะครับผม พื้นที่เป็นไหลคือกันนะครับฟังนี่ก็เลยแต่ท่านได้ปลูกหยังหลายหรอกครับพี่น้องก็ปลูก เอาลมเงาก็ปลูกบักขามนะครับขามป้อมมื้อนี้ครับปลูกเอาลมเงาเขา นี่บักเงาะนะครับผมกำลังแทงยอดขึ้นนะครับ บักเงาะนี่แผงผมมาติดตั้งเองพี่น้องหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พันบาทผมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเช้ามากก็เฮ็ดงานเองเลยเปิดถิ่มไว้เลยนะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับผมผมซื้อของมาเฮ็ดเอง บ่บาดากับยุหันครับปุ่นถมทีไปฮอดพุ่น ที่ผมอ้อมไปจังซี่นะครับอ้อมไปก็คือการงัวซื่อๆนะครับการงัวช่วงหน้าแล้ง ต่อไปเห็นต้นไม้ใหญ่ไปแล้วผมก็ปล่อยโล่งเลยนะครับผม นะกดปล่อยโล่งออกเลยนะครับ อยู่ธรรมชาติไปเลย นี่ฮอดต้นไอ้หยังครับนี่ต้นไอ้ อย่างนะมั่งมีนะครับต้นมั่งมี เบิ่งพามาเบิ่ง นี่ ระบบน้ำผมจังซี่เลยครับง่ายๆแบบนี้แหละ พาเบิ่งบักเขียบให้พี่น้องเบิ่งบักเขียบมันงามอีหลีนะครับพี่ ต้นบักบักหูดบักละมุด ผักอีตูลาวพี่น้องนี่ หอมๆ ปลอดสารพิษทั้งนั้นแหละพี่น้องอยู่นี่บ่ได้ฉีดยาทั้งนั้นเลยนะครับ บักกะท้อนผมนะครับบักกะท้อนน้อยใหญ่พี่น้อง ปลูกไว้ บักเขียบผมเบิ่งครับเกษตรใหญ่งามครับเบิ่งกล้วยก็งามครับงามเนี่ย ปลูกไว้ พายางอ้อมรอบตัวบ้าน ต้นดอกพุดก็มีนะครับนี่บ่งลงเพิ่นนี่ แม่งบ่งกินเพิ่น คือว่าครับปลูกผสมผสานหลายอย่างนะครับมันกินมันบ่กล้ากินเบิดมันหลายอย่างนะครับผมพี่น้อง กกคูนนะครับ ต้นคูนบ้านผมเอิ้นต้นคูนนะครับพี่น้องปลูกไว้รอบตัวบ้านครับต้นคูน นี่เป็นผักขาบ้านเฮา บักพริก ข่าขิงปลูกไว้เลาะตัวบ้านพี่นะครับ พี่ นี่เป็นห้องน้ำผักติ้ว บักเขียบนะครับ